สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วค่ะในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้ค่ะก็ตามที่บอกไว้เนาะว่าคำแก้วจะนำเสนอปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะก็ ติดภารกิจอยู่หลายอย่างก็เพิ่งจะว่างนำเสนอให้ชมในวันนี้เนาะเบอร์ดูไปแล้ว2สำนักก็คือปฏิทินจีนบ้านแม่ต้นแล้วก็ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเดี๋ยวงวดนี้เรามาดูปฏิทินหลวงปู่สวงบ้างค่ะว่าเป็นเลขตัวไหนปฏิทินหลวงปู่สวงก็เป็นอีกสำนักหนึ่งที่แม่นมากๆเลขออกตลอดทั้งปีค่ะเลขออกบ่อยมากๆสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดแต่งวดก่อนนู้นก็คือเข้า เพราะฉะนั้นก็มารับชมกันใหม่มาช่วยกันตีเลขแปลเลขกันใหม่เนาะเพราะว่าเคยเข้ายังไงก็จะต้องเข้าอีกอย่างแน่นอนเนาะสำหรับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงในงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆเพื่อแบ่งปันกับท่านอื่นเนาะจะได้คำแก้วจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนบ้างเห็นตรงกันบ้างไหมบางทีคือคำแก้วดูคนเดียวก็อาจจะเห็นเป็นแค่แบบนี้แต่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นแปลกแตกต่างออกไปแล้วก็เป็นเลขที่ ถูกรางวัลเลขที่ออกก็ได้ ค่ะก็เช่นเคยค่ะดูทั้งตรงงวดและข้ามงวดเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวดวันที่1 ตุลาคม 67ค่ะ เลขออกตรงกับวันอังคารค่ะ ตัวเลขที่มองเห็นในช่องของวันที่1ก็คือ ข้างบนค่ะแน่นอนมองชัดอยู่ค่ะว่าเป็นเลข3ส่วนตรงกลางนั้นก็อาจจะดูยากหน่อยค่ะแต่ถ้ามองเร็วๆเลยก็คือน่าจะเป็นเลข5หรือไม่ก็อาจจะเป็นเลข3อีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นเลข0ได้ด้วยค่ะเลข0ค่ะ ส่วนข้างล่างสุดก็คือแน่นอนค่ะเป็นเลข8ตัวเลขที่มองเห็นในช่องของวันที่1ทั้งหมดเนาะค่ะที่ แบบที่คำแก้วมองเห็นเนาะก็คือ เลข3เลข5เลข0แล้วก็เลข8ค่ะมีเลขตัวเลขอยู่แค่นี้เนาะ ตรงกลางนั้นอาจจะเป็นได้ทั้งเลข3เลข5แล้วก็เลข0เพราะฉะนั้นคำแก้วจะตีเป็นเลข3ตัวให้ทั้งหมด3หางค่ะก็คือ358หางแรกค่ะ หางที่2ก็คือ338 แล้วหางสุดท้ายก็คือ308ค่ะ มองเห็นชัดเจนเนาะค่ะ แต่ที่มองชัดเลยที่มองเข้ามาแล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คือเลข3กับเลข8ค่ะ ที่ชัดเจนมากเนาะ เลข3ตัวที่ชัดเจนมากๆเลยก็เป็น358ที่ชัดเจนมากๆเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็ช่วยดูช่วยแปลนะคะ เห็นเป็นเลขตัวไหน เห็นเหมือนคำแก้วหรือเปล่าเนาะ ค่ะ อันนี้ตรงงวดค่ะ1 ตุลา 67เดี๋ยวไปดูข้ามงวดค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไป16 ตุลาคม 67ตัวเลขของช่องวันที่16ค่ะ ก็ชัดเจนเหมือนกันค่ะ ข้างบนสุดก็คือเป็นเลข2ค่ะ เลข2ตัวใหญ่อยู่เนาะ แล้วก็ตรงกลางก็อาจจะเป็นเลข4ค่ะ เลข4ที่หางของเลข2พ่วงอยู่ด้วยเนาะ แล้วข้างล่างสุดก็เป็นเลข3แล้วถ้ามองดีๆก็อาจจะมีเลข9ห้อยอยู่ข้างล่างของเลข3อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวเลขทั้งหมดก็น่าจะมี2 4 3แล้วก็9 9ก็อย่าลืมกัน6เนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำแก้วตีให้ก็มีหางแรกค่ะ2 4 3 2 4 3ตัว4ตรงกลางเนาะแล้วก็3ข้างล่าง อีกหางหนึ่งก็คือ2 3 9ก็อย่าลืมกัน2 3 6ค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคำแก้วไปสรุปใส่กระดาษให้ดูพร้อมๆกันค่ะ สำหรับเลขปฏิทินหลวงปู่สวงในงวดนี้1 ตุลาคม 67ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะที่คำแก้วแปลมาให้เนาะก็จะมีประมาณนี้ ของตรงงวด1 ตุลา 67เนาะ ข้างบนสุดเลยค่ะเป็นเลข3ก็มองเห็นชัดเจนว่าเป็นเลข3แล้วข้างล่างก็เป็น8ชัดเจนมาก จะมีเพียงแค่ตรงกลางที่อาจจะดูสลับซับซ้อนหน่อยก็คือ ดูอาจเป็นเลข5ก็ได้หรือเป็นเลข3อีกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะให้เป็นเลข0ก็ได้ ตรงกลางเนาะที่มันจะดูยากๆเพราะฉะนั้นคำแก้วก็เลยดูว่าตรงกลางมีเลข5เลข3เลข0ข้างบน3ข้างล่าง8เพราะฉะนั้นก็เลยจะจับมาให้เป็นเลข3ตัว3หางเนาะ3หางเพราะว่าเลขตรงกลางมองได้3ตัว เพราะฉะนั้นก็จะมี358หางแรกเนาะเลขนี้สวยมากค่ะ358เนาะแล้วก็338แล้วก็308 เลข358นี้สวยงามมากเป็นเลขที่เคยออก3ตัวด้วย ตอนนั้นที่เลขออกรถทะเบียนรถซาเล้งของคุณพ่อนัน มันจะออก358หรือ853นี่แหละเนาะมันจะออกเลขเนี่ยหางนี่แหละค่ะเป็นเลขที่สวยงามมากเลข35คำเกี้ยวซื้อทุกงวดเป็นเลขทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถคำเกี้ยวก็3735งวดที่ผ่านมาออก37งวดนี้อาจจะออก35ก็ได้ ค่ะแล้วก็เลข08นี่ก็สวยมีหลายท่านที่ฝันเกี่ยวข้องเนาะ30ก็สวยเหมือนกัน ค่ะก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยสำหรับเลขที่ให้ไปเนาะอันนี้คือตรงงวดส่วนข้ามงวดก็ข้ามไป16ตุลาคม67มองชัดเลยค่ะข้างบนเป็นเลข2เลข2จะตัวใหญ่ๆหน่อยเนาะแต่ตรงกลางก็อาจจะเป็นเลข4เลข4เนาะอยู่หางหนึ่งแล้วข้างล่างสุดก็เป็นเลข3และมันก็จะมีล่างสุดอีกห้อยอยู่เล็กๆก็คืออาจจะเป็นเลข9เลข9ก็กันเลข6เนาะเพราะฉะนั้นก็คือ ตีได้ก็คือ2 4 3หางแรก หางที่2ก็2 3 9กันด้วย2 3 6เป็นตัวเลขที่สวยงามมากเลข2 3เนี่ยคำแก้วก็ จะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้อยู่เพราะว่าเป็นเลขวันเกิด วันเกิดของคำแก้วเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ23กันยายนเนาะอายุ42ปีเต็มเนี่ยค่ะอยู่นี่หมดเลย2442 2332เนาะค่ะไม่แน่บางปีมันออกอายุตรงๆเลยก็มีบางทีก็ออกวันเกิดเนาะพศเกิดก็25ค่ะก็ฝากพิจารณาไว้เนาะแต่คำแก้วซื้อหมดแล้วค่ะเลขเหล่านี้นี่ทะเบียนรถซื้อแล้วอันนี้เลขอายุ42เพิ่งจะ42หมาดๆเนาะ ค่ะแล้วก็วันเกิดวันที่23ค่ะส่วนเลข39นี้ดังมากอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วสำหรับลอตเตอรี่เนาะเพราะว่าเป็นเลข อายุของดาราเนาะที่เขาเสียชีวิตนะดังๆเนาะค่ะ39ปีเนาะเป็นเลขดังๆแต่ก็ไม่แน่ตัวไหนที่ดังมากมันก็อาจจะเคลื่อนก็ได้39อาจจะไม่ออกอาจจะมาออก38ก็ได้ ค่ะ อันนี้เพียงเป็นแค่การคาดการณ์เนาะคำแก้วก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะค่ะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ตัวเลขให้ฟังเท่านั้นค่ะอันนี้ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ เก็บหน้าจอเก็บไว้เนาะคำแก้วก็เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ตลอดทุกงวด ก็เลยจะรู้สึกว่าจะชอบในตัวเลข มากๆเห็นอะไรก็ชอบวิเคราะห์จับนู่นชนนี่ค่ะบางทีเลขอายุของคนดังแบบนายกหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เลขของเกี่ยวกับราชวงศ์พระมหากษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นช่วงวันสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกตลอด บางทีถ้าไม่ออกก็อาจจะเว้นไว้ไปออกงวดหน้าก็มีเป็นเลขที่ดังเลขที่อั้นอยู่ตลอดเนาะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อลอตเตอรี่เราก็จะ ถ้าถูกรางวัลเนาะเราก็จะได้รับเงินเต็มๆเนาะค่ะก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะแล้วก็ ท่านผู้ชมที่รับชมเขยอีสานใต้ใน YouTube ก็ขอบพระคุณมากๆเนาะแต่ก็จะมีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งที่รับชมทางเพจ Facebook ก็ฝากเพจจริงของเขยอีสานใต้กับคำแก้วก็คือจะเป็นเขยอีสานใต้ใส่เสื้อสีเขียวนั่งอยู่หน้าโลงศพ สรีระสังขารของหลวงปู่สวงเนาะแต่ก็จะมีเพจปลอมที่ไปตั้งชื่อเขยอีสานใต้เหมือนกันแล้วก็เอารูปโปรไฟล์เหมือนกันไปตั้งเนาะก็เลย ระบุยากแต่คำแก้วจะเขียนกำกับไว้ว่าเพจนี้เป็นเพจจริงจากช่อง YouTube เนาะ
ติดตาม
ค่ะก็กดติดตามแต่จริงๆก็ถ้าดูจาก YouTube ก็จะชัวร์ที่สุดเพราะว่าคำแก้วกับเขยอีสานใต้อะเป็นคนหาคลิป แล้วบางทียอดวิวยอดคนดู ของคนที่หาคลิปจริงๆอ่ะจะสู้เพจเฟซปลอมเพจปลอมใน Facebook ไม่ได้เนาะ ค่ะเขาก็เอาไปดัดแปลงนู่นนี่นั่น เป็นเพจปลอมเนาะค่ะที่เขาลอกคลิปของเราไปเนาะเราเป็นคนหาคลิป กว่าจะหาได้แต่ละคลิปตามกว่าแต่ละท่านจะฝันให้ฝนตกแดดออกก็ต้องไปเนาะค่ะแต่คนที่เขา ก๊อปปี้คลิปอ่ะเขาไม่ต้องทำอะไรเลยพอเราปล่อยคลิปออกไปปุ๊บไม่ถึง10 นาทีเขาก็ก๊อปปี้ไปลงแล้ว แล้วก็มีคนยอดวิวยอด follow เยอะ มีคนติดตามเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็บางทีมันก็ท้อนะคะเพราะเราเป็นคนหาคลิปแต่ก็ เข้าใจอยู่บางท่านก็ไม่รู้ เปิดไปเจอก็ดูก็ไม่รู้ว่าปลอมหรือจริงเนาะค่ะก็ช่วยสนับสนุนคนที่ทำงานจริงๆเนาะค่ะก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ แฟนคลับทุกคนก็บางทีก็ดูตั้งแต่คำแก้วเริ่มทำคลิปใหม่ๆทุกวันนี้ก็ยังรับชมอยู่เหมือนเดิมเนาะค่ะบางท่านก็คอมเมนต์มาตลอดคำแก้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ช่วยคอมเมนต์ไม่ว่าแต่จะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่เนาะคำแก้วอ่านหมดทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบพระคุณที่มีส่วนร่วมในช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะแล้วก็ขอบพระคุณที่รับชมทุกๆท่านค่ะไม่ว่าจะคอมเมนต์หรือไม่ได้คอมเมนต์เนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โชคดีถูก หวยถูกเลขทุกๆงวดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ